ไอ้เปี๊ยกตื่น
ตื่นแล้วตื่นแล้ว โอ้ยบ่นอะไรนักหนาวะเนี่ย
เปี๊ยกเป็นคนเก็บกดจากทางบ้าน พ่อแม่ไม่ค่อยมีเวลาให้ จึงทำให้เปี๊ยกเป็นคนที่ขาดความอบอุ่น เปี๊ยกเป็นไรวะ
ก็ไม่มีอะไรมากอ่ะโดนแม่บ่นเหมือนเดิมอ่ะ
คิดมากน่า
เออเออเออ เฮ้ยเลิกเรียนแล้วไปไหนกันต่ออ่ะ
เฮ้ยไหนกลับบ้านเลยว่ะ
เออเดี๋ยวกลับบ้านเหมือนกันอ่ะวันนี้แม่ไม่อยู่ด้วย
อันแน่
วันนี้แม่ไม่อยู่อ่ะเรามาหาอะไรทำกันดีกว่าปะ เราก็ว่างั้นแหละ
เปี๊ยกทำไรอ่ะ
แม่
เปี๊ยก
ฝากเอาไว้ในก้นเธอ ให้เธอรับเอ็นอุ่น จำคนที่เธอเคยตูดดำ เพราะเอ็นจะคอยติดตาม ไปเสียบก้นเธอนั้น จนถึงวันตูดเธอบาง
สุดท้ายแม่ของเปี๊ยกก็รับในสิ่งที่เปี๊ยกเป็นได้ นี่แหละความสุขของเปี๊ยก จบค่ะ